สวัสดีค่ะ พบกับ MFC Market Update กันอีกครั้ง ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นแรง แต่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นแรง และเราปรับน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปจาก Slightly Underweight เป็น Neutral เนื่องจากมีปัจจัยบวกหลายปัจจัย ได้แก่ ตัวเลขเงินเฟ้อยุโรปเดือนธันวาคมอยู่ที่ระดับ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ชะลอตัวลงจาก สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ของเดือนพฤศจิกายน และน้อยกว่าที่คาดการณ์ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากปัจจัยราคาพลังงานที่ชะลอตัวลง และราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปได้ปรับตัวลดลงอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เงินเฟ้อพื้นฐานยังคงเพิ่มสูงขึ้นที่ระดับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ และเดือนพฤศจิกายนที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อยุโรปอาจจะเริ่มชะลอตัวลงอย่างช้าๆ เศรษฐกิจยุโรปโดยรวมในปีนี้ เราคาดว่ายุโรปจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่ไม่รุนแรง และตลาดรับรู้ปัจจัยลบไปมากพอสมควรแล้ว วิกฤตด้านพลังงานจากมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียมีแนวโน้มคลี่คลายลง จากการที่กลุ่มประเทศยุโรปพยายามลดการพึ่งพาจากรัสเซีย และสามารถสำรองก๊าซธรรมชาติได้เพียงพอสำหรับฤดูหนาว เนื่องจากสภาพอากาศในยุโรปอบอุ่นกว่าที่คาดการณ์สำหรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปยังมีความจำเป็นต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง สาเหตุจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มธนาคารยุโรป ทำให้ Net Interest Margin เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงรายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะสั้นถึงระยะกลาง ปัจจัยด้านราคาหุ้นยุโรป ดัชนี Stoxx หกร้อย มีค่า Forward พี อี อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ห้า เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีที่ สิบสี่จุดหกสี่ เท่า ข้อมูลณวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจัยด้านราคาหุ้นธนาคารยุโรป ตัวเลข Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด และ Forward พี อี สิบสอง เดือน อยู่ที่ระดับ เจ็ดจุดสามสาม ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีที่ สิบจุดหนึ่ง ข้อมูลณวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ลงทุนที่มีหุ้นยุโรปอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว สามารถถือลงทุนต่อ หรือหากมีกำไรในระดับที่พอใจ สามารถขายทำกำไรส่วนเกินทุนได้ ผู้ที่ยังไม่มีหุ้นยุโรปสามารถลงทุนได้ตามสัดส่วนความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาว สำหรับกองทุนแนะนำ เรามี สอง กองทุนค่ะ กองทุนแรก กองทุน M Euro เป็นกองทุน Feeder Fund ซึ่งเน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว คือกองทุน บี จี เอฟ Continental European Flexible Fund โดยกองทุนหลักจะเน้นลงทุนในบริษัทที่จัดตั้ง หรือดำเนินกิจการหลักในยุโรป ไม่รวมสหราชอาณาจักร อีกกองทุนหนึ่งชื่อกองทุน เอ็ม อี ยู Bank เป็นกองทุน Feeder Fund เช่นเดียวกัน กองทุนหลักคือกองทุน iShares Stoxx Europe หกร้อย Banks ยู ซี ไอ ที อี ที เอฟ ซึ่งจะเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี Stoxx Europe หกร้อย Banks กองทุน เอ็ม อี ยู Bank เป็นกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรม จึงอาจมีความเสี่ยงและความผันผวนสูงกว่ากองทุนรวมทั่วไป ควรลงทุนในสัดส่วนความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ สำหรับท่านที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อขอรับข้อมูล และคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บลจ. เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตภาวะตลาดหุ้นยุโรปในช่วงที่ผ่านมาค่ะ พบกันใหม่ใน เอ็ม เอฟ ซี Market Update คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ